และตอนนี้นะคะเราอยู่กับเชฟโกค่ะ สวัสดีค่ะเชฟโก
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากๆนะคะที่สละเวลามาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ ตอนนี้นะคะ เราเริ่มมีคำถามค่ะ อันนี้เมนูอะไรบ้างคะที่อยู่บนโต๊ะเรา
วันนี้จะมีนะครับมีอันนี้คือแกงรันจวนกระดูกหมู
ค่ะ แกงรันจวนค่ะ
ครับผม อันนี้ก็น้ำพริกอะโวคาโดกุ้งสด อันนั้นพะโล้เนื้อ
อืม
แล้วก็ไข่ดำหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้แกงคั่วไก่พริกแกงใต้
ค่ะ
อันนี้ส้มตำแกงไหลบัวกุ้งสด
อืม อ๋อเป็นอาหารพื้นบ้าน
เป็นอาหาร พื้นเมืองพื้นบ้าน
ของสี่ภาคใช่ไหมคะเชฟ
ครับผม
อยากทราบว่า
หลากหลายเนอะ
แต่ละจานเนี่ยมีวัตถุดิบหลักที่ชูโรงของแต่ละภาคยังไงบ้างคะ
อย่าง น้ำพริกนะฮะ
ค่ะ
น้ำพริกเราก็จะเป็นแบบว่าใช้พวกสมุนไพร
อืม
ช่วยให้สุขภาพเราดี แล้วก็เราเอาอะโวคาโดมา mix ทำมาบวกทำให้ผู้หญิงทานง่ายนะฮะ
อืมค่ะ
อย่างแกงรันจวนก็เหมือนกันใช้พวกสมุนไพรเยอะกระดูกหมู เราตุ๋นให้มันเปื่อย
ค่ะ
ไอ้สมุนไพรลงไป พวกนี้จะหาทานยากจะเป็นอาหารโบราณหน่อย ครับ ของทุกอย่างเราใช้วัตถุดิบดี แล้วก็ใช้เครื่องปรุงที่ดี
เชฟคะอาหารไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยเชฟ ช่วยเล่าถึงที่มาของอาหารไทยให้ฟังได้ไหมคะ
คืออาหารไทยเนี่ยจะมีเอกลักษณ์และมีวัฒนธรรมของตัวเอง อย่างทั่วทุกภาค ภาคกลางเหนืออีสานใต้มันจะไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างภาคกลางเนี้ย มันก็จะรสชาติออกหวาน
อา
เน้นกะทิ ว่าไปตามการอยู่การอาศัยของแต่ละคนว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง
ค่ะ
ใช้ในพื้นที่ อย่างภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมีความเผ็ดจัดจ้าน
มา ร้อนแรง
ใส่ขมิ้นร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ย อย่างอีสานเนี่ยเผ็ดแซ่บก็เป็นตามพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ อย่างทางเหนือก็เผ็ดละมุนหน่อยมีความ ครบเครื่องเรื่องเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแต่ละภาคแต่ละภาคไปทำให้อาหารไทยเนี่ยเรามีเอกลักษณ์ ของตัวเอง แล้วก็อยู่กันมาจนถึงปัจจุบัน
มีเมนูไหนที่เชฟคิดว่าใกล้จะหายไปจาก สังคมไทยเราไหมคะ
ก็ เอาจริงๆอย่างพะโล้กับแกงรันจวนเนี่ยอย่างพะโล้เนี่ย ถ้าพูดถึงปัจจุบันก็ อย่างที่บอกว่าเขาจะไม่ได้ทำแบบโบราณ ถ้าของโบราณต้องไข่ต้องแข็งต้องดำ มันจะมีกรรมวิธีการปรุงที่ยุ่งยาก แล้วก็ นาน ซึ่งสมัยนี้เขาก็ นิยมกันทำไวๆแต่ว่าถ้าเรารักษาเอกลักษณ์พวกนี้ไว้มันก็คงไว้ให้ลูกหลานได้รู้ว่าอาหารไทยเรามีเอกลักษณ์อย่างแกงรันจวนอย่างเงี้ยแกงรันจวนเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก เพราะว่ามันเป็นอาหารไทยโบราณที่เขาเรียกอะไรเป็นคนที่ต่างจังหวัดเขาทานอาหารเหลือหรือทานน้ำพริกกะปิเหลือเขาก็เอามาเช้าเอามาปรุงรส
ค่ะ
ใส่หมูใส่ไก่เข้าไปเพิ่มเข้าไปแล้วก็ใส่สมุนไพรเพิ่มเติมเข้าไปทำให้รสชาติของอาหารคงอยู่แล้วก็ใช้ได้นาน
ก็กลายมาเป็นแกงรัญจวน
กลายมาเป็นแกงรันจวนที่กลิ่นเย้ายวนรันจวนใจ
อา ค่ะเชฟคิดว่าเราจะรักษาแล้วก็พัฒนาอาหารไทยให้ยังคงอยู่ต่อไปในอนาคตได้อย่างไรบ้างคะ
ก็คือถ้าเอาจริงๆแล้วมันต้องเราก็ต้องรักษาวัฒนธรรมของเราไว้วัฒนธรรมการกินการอะไรเพราะมันเป็นพื้นฐานของคนไทยถ้าเรายังรักษาวัฒนธรรมไว้ได้มันก็จะ
ค่ะ
ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเกิดตามมาเพราะว่าการกินการทำอาหารทุกอย่างของไทยมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์
อืม
เราก็ต้องรักษาตรงนี้ไว้แล้วก็มีการถ้าเกิดเราอยากให้ คนรับรู้เราก็ต้องช่วยกันเผยแพร่ ทำ PR หรือว่าทำอาหารส่งออกไปอย่างเงี้ย โลกเขาจะได้รู้มากขึ้นกับอาหารไทยทุกวันนี้มันมีการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้ง YouTube ให้ดูอะไรให้ดูก็ถ้าใครรักที่จะทำอาหารก็เชฟว่ามันไม่ยากแต่ว่าก็ช่วยกันทำให้มันแบบถึงอาหารไทยถึงรสชาติถึงอะไรแต่ว่าทุกวันนี้มันจะสะดวกก็อยากให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้ลองทำอาหารดูแล้วจะติดใจก็อย่างเชฟเนี่ย เชฟก็ไม่ได้เป็นเชฟมาโดยตรงเชฟก็ทำงานเอเจนซี่มาแต่ว่ารักการทำอาหารไทยมาตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะ
พอถึงอายุเยอะๆก็เนี่ยอยากมาเปิดร้านอย่างนี้มาทำอาหารไทย บางทีอาหารไทยมันจะมีเสน่ห์ของมัน ในตัวของแต่ละอย่าง
ค่ะ
ถ้าเราได้ลองทำแล้วเราจะรู้ว่า มันน่ารักษาไว้อย่างที่บอกอาหารไทยเนี่ยถ้าเราสนใจอ่ะคนสนใจเขาก็จะมาถามเราเองว่าตรงนี้ทำอะไรทำอะไรแล้วเราก็เผยแพร่ให้ลูกให้หลานอย่างเชฟนี่ก็คืออย่างสมัยก่อนก็ติดตามคุณตาคุณยายที่เขาทำอาหารเนี่ยก็ได้มาเราก็ฝึกกับเขามาทำมาแล้วก็อยู่กับเขาเรียนรู้กับเขา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ด้วยการเรียนรู้และสนใจเท่านั้นค่ะก็ช่วยกันดูแลรักษาไป
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟโกมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับรายการของเรา
ขอบคุณมากครับ
Tasty Thai Table ในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ